แมวอยากเล่นด้วยหรือเปล่า สังเกต เจ็ด สัญญาณแมวอยากเล่น รู้หรือไม่ว่าแมวแต่ละตัวมีนิสัยและความต้องการในการเล่นที่แตกต่างกัน แต่ไม่ว่าจะแมวขี้อ้อนหรือแมวขี้อาย พวกเขาก็มักจะส่งสัญญาณบางอย่างบอกคุณว่า อยากเล่นและอยากให้เจ้าของร่วมสนุกไปด้วย หากคุณกำลังสงสัยว่าแมวของฉันอยากเล่นหรือเปล่านะ ลองสังเกต เจ็ด พฤติกรรมเหล่านี้ดู เจ็ด สัญญาณที่บอกว่าแมวอยากเล่นกับคุณ หนึ่ง พลังงานล้นเดินตามไม่หยุด เมื่อแมวเริ่มเดินตามคุณไปทั่วบ้าน หรือคาบของเล่นมาเล่นเองบ่อยๆ แสดงว่าพวกเขาพร้อมจะชวนคุณเล่นด้วยแล้ว สอง ท่าทางเตรียมล่า หูตั้ง ชี้ไปข้างหน้า ตาจ้องเขม็ง ม่านตาขยาย ย่อตัว ยกก้น พร้อมกระโจนตะครุบ นี่คือท่าที่แมวใช้เวลาเล่นเกมล่าเหยื่อในบ้าน สาม หางกระดิกเบาๆ หรือเก็บหาง บางตัวอาจเก็บหางเตรียมตะครุบ หรือกระดิกหางไปมาเมื่อรู้สึกตื่นเต้นอยากเล่น สี่ ส่งเสียงเมี้ยวเมี้ยวหรือเสียงนก ชิปปิ้ง แมวบางตัวจะส่งเสียงน่ารักน่ารัก โดยเฉพาะตอนเห็นนกผ่านหน้าต่าง หรือเวลาอยากเล่น ห้า คาบของเล่นมาให้ ถ้าแมวของคุณเอาของเล่นมาวางไว้ใกล้ๆ หรือคาบของเล่นเดินบนไปรอบๆตัวคุณ ถือเป็นคำเชิญชวนชั้นดี หก นั่งทับหรือขวางการใช้งาน แมวอาจจะมานั่งบนแล็ปท็อป มือถือ หรือหนังสือพิมพ์ที่คุณกำลังใช้อยู่ เพื่อเรียกร้องความสนใจ เจ็ด เมี้ยวเสียงสั้นๆ เรียกบ่อยๆ เมื่อแมวเบื่อหรืออยากเล่น พวกเขาจะเมี้ยวเมี้ยวเสียงเบาๆ ถี่ๆ เพื่อให้คุณหันมาสนใจ ช่วงเวลาที่แมวคึกคักและเหมาะกับการเล่นที่สุด หนึ่ง ช่วงเช้าตรู่และพลบค่ำ เพราะแมวเป็นสัตว์จำพวกเครพัสคูล่าที่มีพลังงานสูงในช่วงเวลานี้ สอง เมื่อรู้สึกเบื่อ ถ้าแมวอยู่บ้านคนเดียวทั้งวันอาจแสดงอาการเบื่อเช่น ทำลายข้าวของ หรือเมี้ยวบ่อยๆ เพื่อเรียกร้องการเล่น หากคุณสังเกตเห็นพฤติกรรมเหล่านี้เมื่อไหร่ อย่าลืมหยิบของเล่นแมวคู่ใจขึ้นมา แล้วใช้เวลาคุณภาพกับเจ้าเหมียวดูนะ เพราะการเล่นกับแมวนอกจากจะช่วยปลดปล่อยพลังงาน อย่างช่วยลดความเครียด สร้างสุขภาพกายและใจให้กับแมวของคุณอีกด้วย ขอบคุณที่รับชมค่ะ